หลังจากที่องค์การยูเนสโกประกาศรับรองอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท จังหวัดอุดรธานี เป็นมรดกโลกแห่งที่ 8 ของไทย เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความปิติยินดีของคนไทย และหลายคนอาจยังไม่ทราบว่ามรดกโลกอีก 7 แห่งที่ยูเนสโกรับรองในไทยมีที่ไหนบ้าง ทางช่องเราได้รวบรวมข้อมูลไว้ดังนี้ ปัจจุบันยูเนสโกได้รับรองมรดกโลกไทยแล้ว 8 แห่ง แบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม 5 แห่ง และมรดกโลกทางธรรมชาติ 3 แห่งดังนี้ มรดกโลกทางวัฒนธรรม 1. ปี 2534 เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร จังหวัดสุโขทัย เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ปรากฏหลักฐานร่องรอยของอารยธรรมอันรุ่งเรืองในอดีต สะท้อนให้เห็นภาพของอาณาจักรสุโขทัย เมื่อครั้งเริ่มก่อตั้งบ้านเมืองในฐานะรัฐอิสระ จนกลายเป็นรัฐสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 18-19 เป็นเวลานานกว่า 200 ปี โบราณวัตถุและโบราณสถานที่ปรากฏอยู่ในเมืองประวัติศาสตร์แห่งนี้ แสดงให้เห็นถึงผลงานสร้างสรรค์อันล้ำเลิศของมนุษย์ ความงดงามอลังการของสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมสุโขทัย เป็นต้นแบบที่มีอิทธิพลต่อศิลปกรรมไทยสกุลช่างในระยะต่อมา ความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เฉพาะเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ และพระพุทธรูปปางลีลา เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสำเร็จของศิลปกรรมยุคแรกนี้ได้เป็นอย่างดี 2. ปี 2534 นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งมรดกโลก นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ครอบคลุมพื้นที่จำนวน 1,810 ไร่ ในเขตเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบัน นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ยังคงปรากฏร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ งดงามและทรงคุณค่า สะท้อนให้รำลึกถึงความสง่างามของปราสาท ราชวัง วัดวาอาราม ป้อมปราการ และบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ตลอดจนวิถีชีวิตของชาวกรุงศรีอยุธยาในอดีต นครประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นหลักฐานแสดงถึงความชาญฉลาดของชุมชนหนึ่ง นับตั้งแต่การเลือกที่ตั้งชุมชน ในบริเวณที่มีแม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารและแหล่งเกษตรกรรมอันสมบูรณ์ พร้อมกับเป็นปราการธรรมชาติในการป้องกันข้าศึกศัตรูจากภายนอก 3. ปี 2535 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นแหล่งอารยธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีความโดดเด่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นตัวแทนวิวัฒนาการด้านวัฒนธรรมสังคมและเทคโนโลยีที่มีความรุ่งเรืองสืบทอดกันยาวนานกว่า 5,000 ปี ในช่วงเวลาระหว่าง 3,600 ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคริสต์ศักราช 200 แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อพุทธศักราช 2535 นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า วัฒนธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียงแบ่งได้เป็น 3 ยุค คือ 1. ยุคต้น มีอายุระหว่าง 3,600 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ราว 5,600 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว ภาชนะดินเผาที่มีลักษณะโดดเด่นที่สุดในยุคนี้ คือภาชนะดินเผาสีดำและสีเทาเข้มมีเชิงหรือฐานเตี้ยตกแต่งลวดลาย 2. ยุคกลาง มีอายุระหว่าง 1,000 ถึง 300 ปีก่อนคริสต์ศักราช ราว 3,000 ถึง 2,300 ปีมาแล้ว ภาชนะดินเผาที่โดดเด่นที่สุดเป็นภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ก้นกลมและก้นแหลมผิวนอกมีสีขาวนวล ตกแต่งด้วยลายขีดเขียนผสมกับลายสี การฝังศพมักวางศพในลักษณะนอนหงายยาวเหยียดมีเศษภาชนะดินเผาที่ถูกทุบคลุมทั้งตัว 3. ยุคปลายมีอายุระหว่าง 300 ปีก่อนคริสต์ศักราชถึงคริสต์ศักราช 200 ราว 2,300 ถึง 1,800 ปี ภาชนะดินเผามีความโดดเด่นสวยงามมาก มีทั้งภาชนะเขียนลายสีแดงบนพื้นสีขาวนวลภาชนะเขียนลายสีแดงอิฐบนพื้นสีแดงและภาชนะสีแดงขัดมัน ส่วนประเพณีการฝังศพมักวางนอนหงายยาวเหยียดมีภาชนะดินเผาเต็มใบวางอยู่บนลำตัว 4. ปี 2566 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองโบราณศรีเทพตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองที่มีคูเมืองกำแพงล้อมรอบพื้นที่กว่า 2,889 ไร่ มีโบราณสถานเขาคลังในโบราณสถานปรางศรีเทพและโบราณสถานปรางสองพี่น้อง นอกจากนี้ยังมีสระน้ำโบราณกว่าอีก 70 แห่ง สะท้อนความรุ่งเรืองของเมืองโบราณศรีเทพ ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องจนถึงวัฒนธรรมเขมรโบราณ พุทธศตวรรษที่ 8 ถึง 18 โดยยังเห็นร่องรอยของชุมชนโบราณเมือง แหล่งศาสนสถานรวมไปถึงขุดพบโครงกระดูกและข้าวของเครื่องใช้อีกมากมายสะท้อนอารยธรรมอินเดียขอมและทวารวดี เมืองโบราณศรีเทพและแหล่งต่อเนื่อง ถูกขึ้นทะเบียนมรดกโลกจำนวน 3 แหล่งได้แก่ เมืองโบราณศรีเทพเมืองโบราณสถานเขาคลังนอกเมืองโบราณถ้ำเขาธมรัต ภายใต้เกณฑ์คุณค่าอันโดดเด่นอันเป็นสากล ด้วยเกณฑ์ความสำคัญของการแลกเปลี่ยนคุณค่าของมนุษย์ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งหรือในพื้นที่ในวัฒนธรรมใดๆของโลกผ่านด้านการพัฒนาด้านสถาปัตย์ 5. ปี 2567 อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่บนภูเขาชื่อว่าภูพระบาท พื้นที่เมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพาน เป็นเทือกเขาหินทราย อยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดอุดรธานี มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยปานกลางประมาณ 320-350 เมตร สภาพทั่วไปเป็นป่าโปร่ง และมีพืชพันธุ์ธรรมชาติประเภทไม้เนื้อแข็งขึ้นปกคลุม อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีจุดเด่นแตกต่างจากแหล่งอื่น เนื่องจากโบราณสถานส่วนมากที่พบอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ โดยโครงสร้างแล้วเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อธรณีสันฐานของพื้นที่ ต่อมามนุษย์ในอดีตได้เข้ามาดัดแปลงเพื่อสนองต่อวัฒนธรรมในแต่ละช่วงสมัย จากการสำรวจทางโบราณคดีที่ผ่านมาพบว่า บนภูพระบาทแห่งนี้ ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์กำหนดอายุได้ราว 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว จากการค้นพบภาพเขียนสีอยู่มากกว่า 54 แห่งบนภูเขาลูกนี้ นอกจากนี้ยังพบการดัดแปลงหินเพิงธรรมชาติ ให้กลายเป็นศาสนสถานของผู้คนในวัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมล้านช้าง และรัตนโกสินทร์ตามลำดับ ซึ่งร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางสังคมของมนุษย์ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี มรดกโลกทางธรรมชาติ 1. ปี 2534 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง เป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการประเมินคุณค่าให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ ประกาศขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2534 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง ได้รับการยกย่องให้เป็นผืนป่าอันยิ่งใหญ่ และมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย ประกอบด้วยผืนป่าอนุรักษ์ 3 แห่งได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออก และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง มีพื้นที่ประมาณ 1,331,062 ไร่ นับเป็นผืนป่าอนุรักษ์ขนาดใหญ่ของประเทศ ที่เป็นตัวแทนแสดงสัญลักษณ์ทางชีววิทยาที่สำคัญ ของผืนป่าในแผ่นดินใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภูมิศาสตร์ถึง 4 เขต คือ อินโดฮิมาลายัน ซุนดา อินโดเบอร์มิส และอินโดจีน รวมทั้งเป็นถิ่นอาศัยของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่อุดมสมบูรณ์ทั้ง 4 เขต อีกทั้งที่ราบฝั่งตะวันออกในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นบริเวณที่โดดเด่นที่สุด เป็นตัวแทนระบบนิเวศป่าเขตร้อนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของโลก 2. ปี 2548 กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ประกอบด้วยพื้นที่คุ้มครองหรือพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติจำนวน 5 แห่ง ได้แก่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ มีเนื้อที่รวมกันทั้งสิ้น 3,854,083 ไร่ หรือ 6,152 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของจังหวัดสระบุรี นครนายก นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปางสีดา ทับลาน ตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกภายใต้ชื่อ พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 29 เมื่อปี 2548 ที่เมืองเดอร์บัน สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ โดยมีคุณสมบัติโดดเด่นตามเกณฑ์มาตรฐานในข้อ 10 ดังนี้ เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดสัตว์และพันธุ์พืชที่หายาก หรือตกอยู่ในสภาวะอันตราย แต่ยังคงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ รวมถึงระบบนิเวศ อันเป็นแหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ของพืช และสัตว์ที่ทั่วโลกให้ความสนใจ 3. ปี 2564 กลุ่มป่าแก่งกระจาน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มป่าแก่งกระจาน ครอบคลุมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี รวมพื้นที่ทั้งหมด 2,938,909 ไร่ กลุ่มป่าแก่งกระจาน ประกอบด้วยถิ่นที่อาศัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการอนุรักษ์ในถิ่นของความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงการพบชนิดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่มีคุณค่ายิ่งด้านการอนุรักษ์และวิทยาศาสตร์ สัตว์ที่หายาก เช่น จระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย สมเสร็จ เสือโคร่ง ช้าง กระทิง รวมถึงพื้นที่สำคัญในการอนุรักษ์นกมากกว่า 490 ชนิด ป่าผืนนี้ยังเป็นแหล่งต้นน้ำของพื้นที่ชุ่มน้ำเขา 300 ยอด และพื้นที่เกษตรกรรมในจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มป่าแก่งกระจานก็มีคุณสมบัติโดดเด่นตามเกณฑ์มาตรฐานในข้อ 10 เช่นกัน ขณะที่เว็บไซต์ยูเนสโกระบุว่า ขณะนี้ไทยยังมีสถานที่ที่ขึ้นอยู่รายชื่อเบื้องต้นจำนวน 5 แห่ง ซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาเป็นมรดกโลกประกอบไปด้วย กลุ่มโบราณสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ จังหวัดบุรีรัมย์ พระธาตุพนม กลุ่มสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์ และภูมิทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดนครพนม อนุสรณ์สถาน และพื้นที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ เมืองหลวงแห่งล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดพระบรมธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ